การ ลองกล้องนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ก็ยังใช้งานไม่เป็นว่าการจะอัดหน้าจอเนี่ย อนุญาตใช้งานอนุญาตในครั้งนี้ อนุญาต ระหว่างใช้งาน อันนี้ก็เป็นการอัดหน้าจอนะคะ เป็นการสอนนะคะ ตัวนี้อัดหน้าจอไว้สอนตัวนี้ เส้นตัวนี้ก็จะเป็นเส้นของเส้นชีวิตนะคะ มือเนี้ย อ้าว แล้วทำไมแล้วมันหายล่ะคะเนี่ย อ้าว มันจางหาย ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นสมองก็จะคดประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นการทดสอบการใช้ แอปนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มใช้ยังใช้ไม่เป็น ตัวนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย ขอทดลองใช้ก่อนนะคะ ตัวปากกา อ๋อ ตัวนี้เป็นสีจิ้มปากกา ลบ แล้วสีอื่นทำไงอ่ะ มีแต่สีดำแล้ว อ๋อ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นตัวใช้สี สีแดง โอ้ มีจุดให้ด้วย ดีนะคะ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าอัดหน้าจอด้วยไหม เส้นสมองนะ โอ้ เยี่ยมแล้ว มิตรสามารถปึ๊บ โยงได้ด้วย โอ้ เยี่ยมเยี่ยม แอปเขาใช้ได้นะคะเนี่ย พอถ้าเราสมมติว่าเราขีดมาตรงๆแบบนี้ เราก็สามารถ ไม่ได้ตัวนี้ ลบใหม่ สมมติเราขีดมาแบบนี้ เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้มันโยงได้ ตัวนี้โยงไม่ได้ ขอทดลองใหม่นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ตัวนี้มีเหลี่ยม ปึ๊บ เราสามารถโยกได้ แล้วเราไปตรงไหนอ่ะ ปึ๊บ อ๋อ ออกอย่างนี้เลยนะคะ ถ้ากรณีเส้นนี้ เอ้า แล้วตัวนี้มันเด้งเข้ามาอย่างนี้เอง ยังใช้ไม่เป็นนะคะ ใช้แอป ก็แล้วก็ฝึกถ่ายทอด ลองดูพอดี เขาให้ไลฟ์สด ก็เลยทดลองดูนะคะ พูดขลุกขลักก็ อย่าถือสานะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เขาให้ทดลองก็ทดลองนะคะ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นประนะคะ เพราะว่า ไม่มีสาระ อาจจะไม่มีสาระทดลอง อย่าเพิ่งด่ากันนะคะ เป็นการทดลองจริงๆ ใช้แอป วิยายายา แล้วกลับไม่เป็นด้วย ยกเลิก โอเค ตัวนี้จะเป็นภาพ ตัวนี้เป็นบวกไฟแนบ ถ้าตัวนี้ไฟแนบก็คือ ฝึกใช้งาน เครื่องนะคะ ต้องขออภัยอาจจะไม่มีสาระ ไม่มีสาระ อันนี้ก็เป็นการทำการสอน การ อัดหน้า จอ ตัวนี้ตรงนี้มันจะอัดอยู่นะคะ ตรงเนี้ย แล้วถ้าเราขยายใหญ่ ตัวนี้ เราก็ต้องเข้าตรงรูปภาพนะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ เป็นตัวขยายใหญ่ น่าจะเป็นตัวนี้ หายไปแล้ว แต่ละอย่างที่เราซื้อมานะคะ กว่าเราจะเล่นเป็นนะคะ มันก็ไม่ได้ง่าย ตัวนี้ถ้าเราขยายใหญ่ อ๋อ อย่างนี้นะคะ เขามีให้เรา ถ้าอยากขึ้นข้างบนก็กำหนดนะคะ เป็นการตัดนะคะเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ถ้าตัดเขามีให้ตัดด้วย ตัดสี่เหลี่ยม ปึ๊บ ปึ๊บ ตัดภาพเป็นสี่เหลี่ยม อ๋อ นี่นะคะ เขามีให้เราตัด โอ้ ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ลองตัดเข้ามาสวยๆสั้นๆ เอาแค่ตัวนะคะ แล้วยืนยันปุ๊บ ก็จะได้ภาพเท่านี้นะ แล้วเราก็จะส่งปุ๊บไปไหนอะ ตัดลบ พอเราได้แล้ว เราจะไปที่ไหนคะเนี่ย กำหนดตัดภาพคัดลอก เราสำเร็จแล้ว แก้ไขแล้ว แล้วเราแก้ไขจบแล้วไปตรงไหนต่อคะเนี่ย แอปตัวเนี้ย ก็ไม่เคยใช้นะคะ ถ้าตัวนี้ปุ๊บ ปุ๊บ จิ้มตัวนี้ ก็จะเป็นตัดเหลี่ยม ไม่มีให้เราส่งออกเลยเนี่ย ใครเล่นเป็นก็สอนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ายังเล่นไม่เป็น ตัวนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ แล้วถ้าเราส่งภาพอย่างนี้เราจะส่งออกตรงไหนคะเนี่ยปึ๊บ ส่งภาพไปที่นี่เหรอ ปึ๊บ ส่งออกไม่ถูกค่ะ ไม่มีตัวส่งออกอ๋อตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะคะปึ๊บ บันทึกภาพหรือเปล่า บันทึกภาพอ่ะ เลือกหนึ่ง เล่นยากเหมือนกันนะคะอ๋อนี่ส่งออกอยู่ตรงนี้นะคะตัวส่งออกมันจะอยู่ตรงนี้ ตัวส่งออกแล้วเราก็ส่งออก พอเราส่งออกไปที่ไหนล่ะ ไปที่รูปภาพเหรอ ปึ๊บ เราดูนะคะ บันทึกไปที่แกลเลอรี่อ๋อ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากตัวใหม่เราก็ลองมากลับมาที่ตัวนี้ แล้วก็กลับมาที่รูปมือนะคะ แล้วถ้าเราอยากขยายใหญ่ ก็คงขยายแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากเอาภาพกับมือไว้ ก็ทำแบบนี้เลื่อนเอานะคะโอ้แต่งภาพได้ด้วย มันสามารถแต่งภาพได้ด้วย ถ้าอย่างนี้เราก็สามารถเอาภาพอื่นๆมาใส่รวมได้นะคะ เลือกภาพจากแกลเลอรี่ ภาพไหนที่เราอยากใส่ตอนนี้มี2ภาพ ภาพนี้หัวฟูไม่เอา สมมุติเราอยากใช้ภาพนี้นะคะปึ๊บ โอ้สามารถเลือกภาพได้ทุกอย่าง ปึ๊บ ย่อได้ขยายได้ โอ้มันก็เป็นแอปที่แต่งภาพนะคะตัวนี้เป็นแอปที่แต่งภาพ เราสามารถเลื่อนได้ ซื้อมายังไม่เคยเล่นเลยนะคะซื้อมายังไม่เคยเล่น อันนี้เป็นการแต่งภาพ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็กดตรงนี้ปึ๊บ กดตรงนี้ก็ไม่ใช่แสดงว่า ต้องมากดตรงนี้นะคะปึ๊บปึ๊บ ใช่แล้วกดตรงนี้นะคะกดตรงนี้ กดตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดปุ๊บ นำส่งแต่มันนำส่งปุ๊บไม่ได้ แสดงว่า มันยังไม่จบขั้นตอนต้องจิ้มให้ตัวสีพวกนี้ออกปึ๊บปึ๊บ คัดลอก กำหนดเอง บวกจิ้มไปทั่ว อ๋อ นี่นะคะ ต้องให้มันขึ้นสีแบบนี้ก่อน พอขึ้นสีแบบนี้แล้วเราก็มาตรงนี้ ปึ๊บ มันก็ถึงจะมีส่งออกนะคะอ่ะ แล้วตัวเมื่อกี้ที่เราแต่งภาพตรงนี้มันก็หายไป ไม่เป็นไรค่ะ ลองใช้ดู ก็บันทึกไปที่ ลองบันทึกไปตรงนี้ต่อ ปึ๊บ อันนี้คืออะไรคะ นำออกไปที่ อ๋อ อันนี้เป็นที่จัดเก็บนะคะ ที่จัดเก็บ โอเค พอเข้าใจแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังทำแผนการสอนนะคะ ถ้าเราอยากจะใช้ภาพนี้ อันนี้เป็นการเรียนรู้นะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ การเรียนรู้ค่ะ สมมุติว่าเราต้องการภาพนี้แล้ว เราจิ้มตัวนี้ได้ไหมปุ๊บ เราจิ้มตัวนี้ได้แล้วนะคะ แล้วตัวนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้ว เราจิ้มไปปุ๊บ ส่งออกได้ค่ะ ส่งออกได้ ดูนะว่าภาพนี้มันจะติดไปไหมนะ ปุ๊บ แล้วก็ส่งไปที่รูปภาพนะคะ จะโหลด อาจจะไม่มีสาระนะคะ เพราะว่ากำลังฝึกใช้แอปต้องขออภัย คนที่เข้ามาชมด้วยนะคะ เพราะว่าพอดีไลฟ์เขาบอกว่าให้ทดลองการไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทดลองดูแล้วก็พอดี กำลังทดสอบใช้แอปเพื่อเป็นการทำการสอนมันก็ เลยไม่มีสาระต้องขออภัยนะคะ ก็ขอ ปิด การไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใช้เป็นใช้เก่งแล้วจะ มาลง YouTube ให้ความรู้นะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ